หน้าของมันจะมีคำว่า as build as build เนี่ยเหมือนกับคำว่า topo นั่นแหละหรือ data collect as build ครั้งแรกเนี่ย permission ใช่ต้องยอมทุกครั้งที่เราใช้งานเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ครั้งแรกเสมอ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหม เวลาเราเซตตัวอุปกรณ์ในทาง survey ของเราอ่ะมันก็จะมีอยู่หลักคือ 2 อย่างก็คือตั้งกล้องบนหัวหมุดแล้วก็ backsight ที่หมุดเหมือนกัน อันนี้เราจะใช้คำเรียกว่า coordinate on no point สังเกตก็เป็นตัวกล้องกับตัวเป้า ในกรณีที่หมุดต่างๆอยู่ในไซต์งานมันไม่สามารถจะส่องกันได้เราจะใช้ reception ก็คือตัวที่อยู่บนสุดเขาเรียกว่า coordinate anywhere อันนี้คือ 2 อย่างหลักที่เราใช้กันสำหรับงานภายในหรืองานที่แบบไม่ได้มีค่าพิกัดให้อยู่แล้วเนี่ยก็จะมีใช้คำว่า reference line anywhere อันนี้ก็จะเป็นช่างทั่วไปเขานิยมใช้กันเพราะว่าไม่ต้องอ้างอิงค่าพิกัดใดๆ อันนี้คือ reference line คือผมจะนิยมใช้ตัวนี้ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ แบบนี้หมายความว่าจุดตั้งกล้องจะเป็นค่าพิกัด 00 เลย เราลองมาแค่จุดเดียว ของทิศเหนือตัว N อย่างเดียว อันนี้ละกันเนาะ ก็จิ้มลงไปเลย ความสูงครับ instrument height วัดจากตรงนี้มีขีดอยู่ข้างๆนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา เราเซตเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นสถานะอยู่ เราจะเห็นว่ามันขึ้นคำว่า status คือ searching คือมันค้นหา ตัว LN เนี่ยมันจะพยายามขยับค้นหาเป้า ใช่ อันนี้คือประเภทของเป้า ประเภทของเป้าถูกเลือกไว้แล้ว ก็คือ ATP 2A อันนี้เลือกไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ค่า constant ก็ตั้งให้เรียบร้อย สังเกตว่ามันค้นหาอยู่ เราสามารถจะเดินเป้าไปหาแนวของมัน หรือจะสั่งให้กล้องหมุนมาหาเรา กดปุ่มนี้ครับ นี่ ตัวนี้คือจะหมุนไปทางนี่เรียกว่าซ้ายเนาะ มันก็จะหมุนซ้ายตลอดโดยไม่หยุดเลย หมุนไปเรื่อยๆนะเราต้องกดหยุดเอง ตัวนี้ก็จะหมุนขวาตลอดไปเรื่อยๆ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นการต้องกดและปล่อย กดค้างปล่อยก็หยุด อันนี้จะละเอียดคือจะหมุนช้ามากตัวด้านใน ซึ่งเราสามารถจะปรับ speed ได้ตรงนี้ low กับ high Guideline pattern มันจะเป็นแสงสีเขียวกับสีแดงถูกไหมครับ ผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องมองเห็นทั้งสองสี ถ้าเรามองเห็นเขียวหรือแดงอย่างใดอย่างหนึ่งแปลว่าเราหันไม่ตรง มันจะช่วยไกด์ให้เราอยู่ตรงแนวนี้
ถ้ามึงอยู่ตรงนี้ใจสีแดง
ถูกไหมครับ เห็นไหมมันจะเห็นสีสองสีพร้อมกันนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดในการค้นหาเป้าชูมันขึ้น ชูอันนี้ขึ้น ประมาณหน้าอกเรา ชูให้มันแบบเห็นง่าย ๆขึ้น เมื่อมันเจอไฟมันจะกระพริบอีก step หนึ่งที่ตรงนั้น ที่ตัวอุปกรณ์จะโชว์ค่ามุมถูกไหมครับ แล้วก็ระยะเรียบร้อยเซตแนวตรงนี้เรียบร้อย นะครับ อันนี้เมื่อเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นหน้าการสำรวจเลยนะครับ สังเกตข้างล่างมีให้ใส่ความสูงของตัว pole นะครับหน่วยเป็นเมตรนะ
นั่นแหละ
สมมติถ้าบันทึกข้อจุดตรงนี้ก็กดปุ่ม record ทีนึงมันก็จะให้เราใส่ชื่อจุดถูกไหมครับ แล้วก็เป็นค่าพิกัด สังเกตจะมีค่าพิกัด x y z ก็คือ n e z target height ความสูงเป้าคำว่า tick at layout เนี่ยมันจะไว้สำหรับเราจะเอาค่าพิกัดนี้ไปใช้ในการวางตำแหน่งหรือเปล่า กดปุ่มโอเค ให้เรากดคำว่า on ข้างบนทีหนึ่งเพื่อโชว์ชื่อ point นั้นๆ ทีนี้ก็สามารถที่จะเขยื้อนไปที่อื่นตำแหน่งอื่นๆ แล้วก็เก็บข้อมูลได้ เพราะว่าตัวนี้มัน tracking ถ้าเกิดมันหลุดจากเป้าที่ผมบอกคำสั่งที่ผมบอกอะกลมๆเพื่อหมุนแล้วให้มันค้นหานะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ layout layout เนี่ยข้อมูลเนี่ยนำเข้ามาได้ 2 วิธีอย่างที่คือ import แล้วก็นำเข้าเป็นไฟล์ CSV กับอย่างที่ 2 ก็คือ import และ add point add ทีละจุดกรอกทีละอันใส่ค่าพิกัดเอางั้นวิธีการเชื่อมต่อก็จิ้มเลยครับปึ๊บ ถูกต้องเหมือนเดิม ครั้งนี้ง่ายที่สุดใช้วิธี The Last ไม่ต้องขยับกล้องไง มันจะขึ้น point ข้อมูลที่เราเก็บมาเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนเราทำ as build อะเรากดติ๊ก add ไว้ด้วย add to layout มันก็จะมาอยู่ในนี้ เราสามารถจะใช้ฟิลเตอร์ในการ search ถ้าเรามีข้อมูลเป็นร้อยๆ point search เอา หรือเราจะเลือก select all ถ้ามันมีน้อย เมื่อเรากดโอเคนะไอเนี้ยมันก็จะหมุนไปยังตำแหน่งจุดแรก step เนี้ยนะครับผู้ใช้งานอ่ะหรือเราเนี่ยเราจะต้องเอาเป้าเนี่ยไปเห็นแสงเขียวและแดง guidelight เมื่อมันเจอนะมันจะบอกทิศทางนะว่าให้เราถอยเท่าไหร่ไปทางซ้ายทางขวาเท่าไหร่
ตัวปริซึมจะมีแค่นี้ ถ้าเราจะเอามาตั้งบนไทแบตต้องมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ประกอบนะวิธีการประกอบก็
การประกอบคือเอาด้านยาว
มีเกลียวตัวเมียตัวล็อกอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ ชี้จุดแบบกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
Export เมื่อกี้เราทำ as build เราก็จะเลือกตัวบน as build point file จิ้ม นะเราเลือกส่งผ่านอะไรก็ได้
อารมณ์เหมือนเราจะวางผัง
แชร์ด้านบนเนาะใช่ไหม มันก็จะถูกส่งไปทีนี้ลองเปิดดูก็ได้
เหตุการณ์ ดูใน Excel ก่อน
มันก็จะไล่เรียงเป็นคอลัมน์คอลัมน์ให้ point name พิกัด x y z แล้วก็วันที่กับเวลาที่ทำ เพราะว่าใน import เนี่ยกดทีหนึ่ง
อันนี้คือจะแตกต่างจากกล้อง TOPCon นะไม่ต้องผ่าน USB
มันก็จะมีการนำเข้า ที่เป็นโฟลเดอร์เป็น coordinate file เป็นไฟล์ CSV เหมือนกันหมายความว่า
ลองดู
ส่งมา
ที่ข้อได้เป็นข้อดีในการจุดขายได้
ลองกลับไปที่แชทไลน์เมื่อกี้ ลองแตะดูแล้วเปิดด้วย Layout
เปิดตรงนี้
ตัวไหนครับผม
มันจะถูกเก็บไว้ในนี้ถ้าเราไปดูตรงนี้
ยังไม่มีครับพี่ตัวกล้องมันยังผ่าน USB หรือไม่ก็สาย เป็น USB ได้นี่
แต่เรายังไม่ต้อง
เห็นไหม
ก็หรูแล้ว
นำเข้าอีกนะ
มันอยู่ในนี้แล้วมันยังไม่ได้นำเข้าต้องกดแล้วก็จะบอกว่านำเข้าเรียบร้อย
เราจะรู้ได้ไงเราแตะที่ job
<laughs> ตัว I ตัว
ไฟล์ที่เรานำเข้าแล้วก็จะดูได้จากชื่อ
I
job ถูกไหมคะโอเค
ใช่ใช่แล้วก็ไปแตะดูรายละเอียด
ตัว I
อ่าโอ
ข้างในว่ามัน
แล้วก็ดูว่ามันมีข้อมูล
เค
มีมากี่ point มันถูกต้อง
ดีไซน์อะไรมั่ง
อือหืออือหือ
ไหม ครบถ้วนไหม
นะครับ การเชื่อมต่อมันจะมีสถานะอยู่ตรงนี้เนาะที่เป็นไฟตัวนี้เนาะแล้วมันก็จะกระพริบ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 อยู่นะครับวิธีการหลักการแรกเข้าที่ setting แล้วก็ Bluetooth แล้วก็ทำการจับคู่ก่อน เราจะไม่เปิดแอปมันก่อนเนาะก็จะ pairing ธรรมดาแล้วก็จะกดจับคู่โอเคหลังจากนั้นก็ไปที่ Application นะครับ
มันมี password อะค่ะ
ใส่0 2ตัว แล้วก็ตามด้วยหมายเลขเครื่องตัวนี้ 00
ศูนย์ตามด้วย serial number
ดูตรงนี้ครับผม
ดูตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมข้างบน
เนี่ยตรงนี้เหมือนกัน
L
L
N
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หมดเนาะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ทุกครั้งที่เชื่อมต่ออย่างเงี้ยมันจะมีคำถามเสมอแหละว่าคุณจะยอมใช้โดยไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราก็ต้องกดยอมรับด้วยนะ
ดีค่ะ
โอเคโอเค
No internet connection
คือโปรแกรมของมันจะหน้าตาเนี่ยคือจะแบบมันจะมีฟังก์ชันอยู่ไม่กี่อย่าง มีปุ่มอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ที่หลักๆที่เราเห็นอย่างแรกก็คือคำว่า job name ที่อยู่บนสุดนะครับ และคำว่า test ก็คือชื่อ job ถ้าเราทำงานเราก็อาจจะจิ้มตรงคำว่า test เนี่ยที่ว่างๆนะครับ แล้วกด new new เนาะ <laughs> เราก็ตั้งชื่อที่เราเข้าใจ โอเค พอตั้งชื่อเสร็จใช่ไหมครับ ไปที่ config ก่อนนะครับ ที่ config จะมี communication ให้เราเลือกว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ Bluetooth เราเลือกเป็น Bluetooth นะครับ โอเคแล้วกด back กลับมานะโอเค อันนี้คือพร้อมแล้ว พร้อมจะทำงานแล้วนะครับ พร้อมจะทำงานแล้ว
ขณะนี้สวิตช์ตัวบนนะ
บอกแล้ว
เนี่ยตรงนี้เหมือนกัน
ครับมันไปค้างที่เป็น Wi-Fi
เฮ้ยทำไมตอบไม่ได้
ก็คือเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi
เมื่อกี้บอกเลิก
ประจำเลยผม
แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนก็ปรับสวิตช์มาฝั่งซ้ายก็จะเป็น
บอก
Bluetooth ละ นะครับ
มันทำมาเป็น freeware คือตอบโจทย์การทำงานที่ง่ายๆ
นี้ก็ import
ไม่ต้องลึกซึ้งคุณน่ะไม่จำเป็นต้องเป็นช่างสำรวจ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกร คุณเป็นคนงานทั่วไปก็ได้ ขอให้คุณทำงานเป็น